ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ ภูเขาต้นหมากให้มากมายไล่ชิง เดี๋ยวดิ เสียงนี้มันดังที่หมายเลยว่ะ ตุ้มตุ้มนะลดลงหน่อยไม่ต้องดังเบาๆ เออมึงบ้าพลังเหมือนกูแต่ก่อนเนี่ย เล่นมาเบา ไอ้ตุ้มตุ้มเนี่ยให้มันเบา คือไม่ได้ยินเลยจะดีมาก เออเอา ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ ภูเขาต้นหมากให้มากมายไล่ชิง
เห็นแบบนี้ก็ดังเนี่ยเนาะ ฟังแต่มันดังดีดี
คนทะโมนเอ่ยแอบซุ่มตามพุ่มไม้ ตาก็จ้องมองไปปืนไฟก็ไล่ยิง แม่ลิงเอ๋ยถูกยิงบนกิ่งไม้ กอดลูกน้อยกลอยใจเพื่อนไปเร็วจริง ร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิง แม่ถูกยิงพอลิงมารับไป ร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิง แม่ถูกยิงพอลิงมารับไป ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ โดยความกลัวปืนไฟจะตามไล่ยิง พอลิงเอ๋ยนั่งนิ่งบนกิ่งไม้ มองไปตามแนวไพรไปไหนแล้วแม่ลิง พี่น้องลิงนั่งนิ่งบนกิ่งไม้ มองลงไม่รินไร ไปไหนแล้วแม่ลิง ร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิง แม่ถูกยิงพอลิงมารับไป ร้องเรียกหาว่ามารับลูกลิงแม่ถูกยิงพอลิงมารับไป ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้โผล่ไปตามแนวไพรรีบไปเอาลูกลิง คนทะโมนเอ่ยแอบซุ่มตามพุ่มไม้ ตาเขาจ้องมองไปปืนไฟก็ไล่ยิง
ฉันต้องไปห้องน้ำ
พอลิงเอ๋ยถูกยิงบนกิ่งไม้
ออกไปได้ใช่ไหมนะ
ขอลูกน้อยกลอยใจรีบไปเถอะลูกลิง ร้องเรียกหา ว่ามารับลูกลิงพ่อก็ถูกยิงลูกลิงเจ้ารีบไป โอ้ยโอ้ยร้องเรียกหา ว่ามารับลูกลิงพ่อก็ถูกยิงลูกลิงเจ้ารีบไป ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ โผล่ไปตามแนวไพรไปไหนเล่าลูกลิง ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ โผล่ไปตามแนวไพรไปไหนเล่าลูกลิง เออเออ โอ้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  โอ้ ลิงทะโมนเอ่ยกระโจนตามต้นไม้ โผล่ไปตามแนวไพรไปไหนเล่าลูกลิง ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เร้องนาน ยากเหมือนกันเนาะ ถือว่ามาซื้อบัตรมาดูคนป่วยกันแล้วกัน <laughs> เนี่ย เพลงลิงก็แต่งช่วงคือผมอยู่ในป่าแต่งหลายเพลงแต่ว่าเขาไม่ให้ร้องเพราะไม่ปฏิวัติ อย่างเพลงนกเขาไฟเพลงทะโมนเพลงนกละเมอเพลงสนสว่างเพลงหยดน้ำเพลงเมือเลียวเกี่ยวลวง แต่เขาไม่ให้ร้อง เขาให้ร้องเพลงหนึ่ง ลองดูไหม ลองดู แต่งเพลง105เราแต่งเพลงหนึ่งเขาให้ร้องเพราะว่าปฏิวัติ เพลงที่ปฏิวัติดี ไม่นี่มันในสคริปต์หรอกแต่ว่านึกได้พอดี เราลองเล่นเนาะเล่นพี่ฟังหน่อยนะ